วิเคราะห์ เจาะลึก รวดเร็วก่อนใคร ทุกลีกทุกแมตช์ทุกคู่ที่น่าสนใจ มีรวมมาไว้ให้คุณแล้วที่นี่ ทีเด็ดทรรศนะจ๊ะ แอดทีเด็ดนะเจ้าวันนี้เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับคุณนะครับ ทีเด็ดทรรศนะจ๊ะวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์บอลในศึกลาลีก้าสเปนวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ระหว่างบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะจ๊ะ ความพร้อมของเจ้าบ้านบียาร์เรอัลผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาในลีกชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับโดยรวมแล้วถือว่าฟอร์มไม่น่าเกลียดอะไรนะแต่เกมนี้น่าจะลำบากหน่อยนะครับเพราะจะขาดตัวหลักของทีมถึง 2 คนอย่างเคราดโมเรโนและอัลเบโตโมเรโนแต่ต้องรอดูกันว่าโค้ชจะจัดตัวอย่างไรในการรับมือของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียให้ได้นะจ๊ะ ด้านบาเลนเซีย 5 นัดที่ผ่านมาในลีกเก็บชัยได้แค่ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ทำให้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับผลงานโดยรวมก็ยังไม่ดีแต่ก็ไม่เลวร้ายอะไรนะจ๊ะด้านนักเตะวันนี้ยังพร้อมกันเต็มสูบจะหายก็เพียงแค่ก๊อกด็อกเบียและมองกาล่าแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ ราคาเกมนี้บียาร์เรอัลต่อไปเลยครึ่งครวบลูกนะจ๊ะ เกมนี้ดูแล้วเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับแต่จากราคาที่ต่อมาค่อนข้างสูงขอวัดดวงบาเลนเซียเลยละกันนะจ๊ะดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่า รองบาเลนเซียน่าเชียร์กว่านะจ๊ะ คาสิโนครบวงจรบาคาร่า สล็อต เสือมังกร และเกมยิงปลา มีครบในที่เดียว สุดท้ายนี้หากใครสนใจลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดทีเด็ดนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น See you again tomorrow.